ขณะนี้หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานกำลังได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะคะ บางพื้นที่เนี่ยค่ะลมแรงพัดหลังคาบ้านของประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ต้องเร่งลงสำรวจความเสียหายเพื่อที่ให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ นี่เป็นภาพมุมสูงเผยเห็นความเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่พัดบ้านเรือนประชาชนในอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะมีบ้านเรือนของประชาชนพังเสียหายกว่า 170 หลังคาเรือน ชาวบ้านบอกว่ามีลมพัดรุนแรง แล้วก็ฟ้าผ่าในช่วงกลางวัน หลังคาบ้านเนี่ยปลิวไปไกลเข้าของเสียหายนะคะ นางสาวกรการแก้วดีในอำเภอศรีสงครามพร้อมกับทีมงานและปลัดอำเภอก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหาย แล้วก็สั่งการให้ทุกหน่วยงาน ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จิตอาสา เร่งจัดหาที่พักชั่วคราว อาหารน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็น แล้วก็สำรวจความเสียหายเพื่อเข้าสู่กระบวนการเยียวยาตามระเบียบราชการ นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอบ้านแพงก็มีบ้านเรือนพังเสียหายเกือบ 70 หลังคาเรือน ทางจังหวัดก็กำชับให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดซ้ำในช่วงนี้ค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดบึงกาฬก็มีพายุฤดูร้อนในอำเภอบึงโขงหลง มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมาก อย่างเช่นร้านขายเฟอร์นิเจอร์บึงโขงหลง แรงลมพัดเอาหลังคาร้านปลิวหายแล้วก็ไปตกที่หลังร้านเนี่ยค่ะสักประมาณ 10 เมตร สร้างความเสียหายให้กับบริเวณร้านค้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในร้านจำนวนมาก จากการประเมินบอกว่าน่าจะเสียหายไม่ต่ำกว่า 30,000 บาท
เฮ็ดไปบ่ได้น้ำตาไหล
ค่ะ ความเสียหายเนาะค่ะเนาะก็
จ้ะ มันทำใจได้มัน
ภัยธรรมชาติ
เสียดายนะคะ
สิ่งที่เราสร้างสมมา
แม่นแม่ถ้าอย่างว่าเป็นที่รับที่นอนธรรมดาปกติของชาวบ้านบ่เท่าไหร่อันนี้คือมันเป็นร้านน่ะเป็นตู้น่ะแล้วตู้ที่มันถึกน้ำบ่ได้อะนะ
จะ ค่ะ
ความเสียหายของมันคือเอาคืนบ่ได้
นอกจากนี้แรงลมยังพัดไม้ขนาดใหญ่พุ่งทะลุกระจกด้านข้างรถกระบะของแม่ค้าขายลอตเตอรี่อะค่ะ ขณะที่แม่ค้าเนี่ยกำลังขับรถ ฝ่าฝนอยู่คุณผู้ชมทะลุเข้าไปแบบนี้ แต่ว่าคนขับเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ครับ
จากภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่ากระจกของรถเนี่ยเสียหายทั้ง4ด้านเลยนะคะ
ครับ
คือเสียหายไปหมดเลยเนี่ยค่ะคือคนขับก็ตกใจอยู่เหมือนกันขณะเดียวกันก็มีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายสักประมาณ 30 หลังคาเรือน ส่วนความเสียหายอื่นๆ อย่างเช่นสถานที่ราชการ วัด ยานพาหนะ ยังอยู่ระหว่างการสำรวจค่ะ และช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ก็เกิดพายุฤดูร้อนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองวังสะพุงที่จังหวัดเลยนะคะ แรงลมที่มาพร้อมกับฝนตกอย่างหนักก็ทำให้ต้นไม้กิ่งไม้หักโค่นทับสายไฟขาดหลายจุด โดยเฉพาะที่หน้าโรงเรียนบ้านวังสะพุงถนนภูมิวิถี สายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยค่ะขาดกลางถนน เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังสะพุง ก็ต้องเร่งเข้าตัดกระแสไฟแล้วก็ซ่อมแซมทำให้ที่อำเภอภูหลวงไม่มีไฟใช้ชั่วคราว ขณะที่เต็นท์ขายของที่ตลาดลอตเตอรี่ริมถนนมริวันเนี่ยค่ะก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน แรงลมยังได้พัดต้นสะพุงอายุกว่า 120 ปี ต้นนี้คุณผู้ชม อยู่ในศาลเจ้าพ่อศรีสงครามในเขตเทศบาลเมืองวังสะพุง ล้มทับหลังคาศาลเจ้าพ่อ แล้วก็หลังคาเวทีได้รับความเสียหาย ต้นสะพุงดังกล่าวเนี่ยค่ะ ยืนต้นตายตั้งแต่ปี 2562 หลังจากถูกฟ้าผ่า แล้วก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอวังสะพุงด้วยค่ะ
ครับ